ลูกช้างปุยกับเพื่อนรัก ในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่ม มีลูกช้างตัวน้อยชื่อปุย เขาชอบวิ่งซุกซนอยู่ไม่ห่างจากแม่ผู้ใจดี และฝูงช้างที่อบอุ่น วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินตามฝูง ปุยเห็นผีเสื้อปีก สีรุ้งบินผ่านไป ปุยตื่นเต้นมาก จึงวิ่งตามเข้าไปในดงไม้ โดยลืมมองทาง แม่จ๋า ฝูงอยู่ไหนนะ ปุยเงยหน้าขึ้นมอง ไม่เห็นใครเลย มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ และเสียงแมลง ปุยรู้สึกใจหาย และน้ำตาคลอ ทันใดนั้น ฮ่าฮ่า ร้องไห้ทำไมล่ะเจ้าอ้วน เจ้าจ๋อลิงซุกซนตัวหนึ่ง แกว่งตัวลงมา มาเล่นกับฉันดีกว่า ฉันรู้จักบึงโคลนที่สนุกที่สุดในป่าเลย ปุยอยากมีเพื่อนเล่น จึงเดินตามเจ้าจ๋อไป แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าป่าเจ้าจ๋อชี้ ให้ปุยเดินลงไปในแอ่งน้ำที่ดูเหมือนโคลนเย็นๆ ไปเลย สนุกดีนะ แต่ฉึบ แอ่งน้ำนั้นไม่ใช่โคลนธรรมดา มันคือกาวเหนียวเหนียว ขาของปุยจม ลงไปจนขยับไม่ได้ เจ้าจ๋อหัวเราะเสียงดัง แล้วกระโดดหนีไป โง่จริง เจอกันใหม่นะ ปุยพยายามดิ้นรนจนเหนื่อย และร้องไห้อีกครั้ง ฉันไม่ควรเชื่อเพื่อนที่ชวนไปทำเรื่องเสี่ยงๆเลย เสียงเบาๆดังขึ้น อย่าเพิ่งหมดหวังนะ สีนวลชะนีขนหน้าสีเทาอ่อน โผล่หน้ามาดู สีนวลไม่ได้หัวเราะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า อย่าดิ้น ค่อยๆยืดตัวขึ้นช้าๆ แล้วใช้แรงจากด้านหลังดันตัวไปข้างหน้า สีนวลโยนผลไม้สีแดงลูกเล็กๆ ให้ปุยกินเพื่อเพิ่มพลัง ปุยทำตามที่สีนวลบอกอย่างช้า ช้าใช้เวลาสักพัก แต่เขาก็หลุดออกมาได้สำเร็จ ขอบคุณนะ สีนวลเธอคือ เพื่อนที่ดีจริงๆ เพื่อนที่ดีจะช่วยให้เราปลอดภัยและสบายใจนะ ปุย สีนวลตอบ ทั้งสองเดินตามรอยเท้าช้างเก่าๆไปไม่นาน ปุยก็เห็นแม่ของเขาอยู่ข้างหน้า ปุยวงลาสีนวลและวิ่งไปกอดแม่ของเขาไว้แน่น จากวันนั้นปุยจำไว้เสมอว่าการเลือกเพื่อนที่ดีนั้นสำคัญที่สุด